มื้อนี้มาย่างเบิ่งข้าวก่อน โอ้ ข้าวออก งามคัก พู้นน่ะ
Wow.
งามคัก หาไล่นกพร้อม ห่ามีนกมากินข้าว มื้อเช้านี่เฮ็ดหุ่นไล่กาไว้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ มันยังบ่บุนี่ บ่แม่น บ่แม่นเสียแล้วหุ่น โอ้ นี่เด้ นี่เด้ เห็นแล้วหุ่นไล่กาเรายังยังอยู่ นี่หุ่นไล่กาเรายังยังอยู่ตัวนี้ โอ้ ได้ได้บ่น้อ มันนกย้านบ่นี่ นกย้านบ่วะ สงสัยสิได้เอายกขึ้นจั่งซี้บ่ นกมันจั่งสิย้าน บ่กระดุกกระดิกเลยหุ่นไล่กาตัวนี้ นกมันสิย้านอยู่บ่วะ ต้องเฮ็ดจั่งซี้บ่ แม่นบ่ล่ะหนิ เออ ใช้ได้ใช้ได้หุ่นไล่กา เอ้า ใช้ได้อยู่เว้ย เอ้า มือมันคือตกจั่งซี้วะ เอาจั่งซี้บ่ นก นกจั่งสิย้าน ย้านบ่วะนก เฮ้ย เฮ็ดใหม่ดีกว่า <laughs> เฮ็ดใหม่ดีกว่าหุ่นไล่กาตัวนี้ บ่เอาดีกว่า <laughs> เอ้า เสียแล้ว หุ่นไล่กาเสียเลย โอ้ย อ่า พูดเอ้ย สิได้เฮ็ดใหม่ละบัด หาไม้มาเฮ็ดใหม่ก่อน